Speed 1.2 kilometers per second downrange.
หลายคนอาจเคยได้ยินเรื่องราวและผลงานอันน่าเหลือเชื่อของอีลอน มัสก์นะครับผู้บริหารของ Tesla SpaceX จากความสำเร็จของอีลอน มัสก์เนี่ยนะครับหลายๆคนก็สงสัยว่าเอ๊ะเขา ใช้เวลา1วันเนี่ยไปกับอะไรบ้าง ตื่นนอนตอน 7 โมง เมื่อตื่นนอนเนี่ยเขาจะข้ามอาหารมื้อเช้าไปเพราะว่าเขาไม่ค่อยมีเวลามากนักและเลือกที่จะดื่มกาแฟแทนก่อนจะอาบน้ำและขับรถไปทำงานในตอนเช้าและในทุกวันเขาจะจัดลำดับความสำคัญของงานก่อนจะเริ่มงานเสมอ 9 โมงนะครับเป็นช่วงเวลาของอีเมลและการประชุมนอกเวลาประชุมเนี่ยเขาจะใช้เวลาไปกับการตอบอีเมลของ SpaceX และ Tesla นะครับรวมทั้งใช้ทักษะการทำงานแบบ asynchronous นะครับคือสลับการทำงานไปมาได้นะครับไม่ต้องทำงานใดงานหนึ่งให้เสร็จก่อนเพื่อความรวดเร็วของงานแล้วก็สามารถทำหลายๆอย่างได้ทุกที่ทุกเวลา เวลาบ่ายโมงนะครับจะเป็นเวลาของการรับประทานอาหารกลางวันนะครับอีลอน มัสก์ใช้เวลาเพียง 5 นาทีเท่านั้นในการกินแซนด์วิชไก่และสลัดผักนะครับรวมไปถึงการดื่มเครื่องดื่มอย่างโค้กแคลอรี่ต่ำแล้วก็เอาเวลาที่เหลือไปประชุมหรือว่าทำงานต่อนะครับ บ่าย 2 ถึงบ่าย 3 โมงนะครับเดินทางไปที่โรงงาน Rocket Factory นะครับอีลอน มัสก์จะเดินทางไปที่โรงงานของ SpaceX เกือบทุกวันนะครับ ใช้เวลา 8-90% ไปกับการออกแบบแล้วก็พัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ 6 โมงเย็นเป็นเวลาสำหรับการทานอาหารเย็นสำหรับธุรกิจนะครับการรับประทานอาหารเย็นของเขาเนี่ยจะถูกใช้ไปกับการประชุม VIP หรือว่าบุคคลที่มีความใกล้ชิดนะครับรวมถึง partner ทางธุรกิจนะฮะบางครั้งเขาอาจจะเลือกรับประทานอาหารโปรดอย่างบาร์บีคิวหรืออาหารฝรั่งเศสนะฮะโดยช่วงเวลาอาหารเย็นเนี่ยจะเป็นช่วงเวลาที่เขาใช้เวลาเยอะสักนิดหนึ่งนะครับเพราะต้องมีการพูดคุยเรื่องงานไปด้วยเนี่ยอาจจะใช้เวลา2ชั่วโมง 2 ทุ่มนะครับจะเป็นช่วงเวลาของความสนุกช่วงเวลานี้อาจจะไม่ได้มีทุกวันแต่เขาก็พยายามที่จะหาเวลาให้ตัวเองเนี่ยรู้สึกสนุกมากขึ้นนะครับอย่างเช่นการเล่นวิดีโอเกมที่เขาชื่นชอบหรือว่าใช้เวลากับลูกๆในเวลาที่ว่างจริงๆเนี่ยเขาจะออกไปดูหนังหรือว่าออกไปปาร์ตี้กับเพื่อนบ้างเป็นครั้งเป็นคราวนะครับ 4 ทุ่มอีลอน มัสก์จะพาลูกเข้านอนแล้วเขาจะเริ่มเปิดคอมพิวเตอร์เพื่อตอบอีเมลอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อที่จะจัดการเมลที่ยังค้างคาอยู่เนี่ยให้เสร็จนะครับและอีลอน มัสก์เนี่ยจะใช้เวลาประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะฮะที่จะเคลียร์งานในช่วงกลางคืนนะครับและเข้านอนเวลาประมาณ ตีหนึ่ง อีลอน มัสก์เนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็นบุคคลที่ทำงานหนักมากนะครับโดยทำงานประมาณ100ชั่วโมงต่อสัปดาห์นะครับ100ชั่วโมงต่อสัปดาห์เนี่ยคือประมาณ2เท่านิดๆของเวลาทำงานปกติของคนปกติที่ทำงาน8โมงถึง5โมงนอนน้อยนะฮะปกติเขานอนเนี่ยอยู่ประมาณสักคืนหนึ่งได้สัก6ชั่วโมงถึง6ชั่วโมงครึ่งนะครับ เขาพยายามทุ่มเทเวลาที่เหลือเนี่ย ไปกับการทำงานให้มีประสิทธิภาพมากที่สุด เพราะว่าอีลอน มัสก์เนี่ยเป็นคนที่จริงจังกับเป้าหมายมากนะครับแล้วเขาก็จะพยายามทำทุกอย่างเนี่ยออกมาให้ดีที่สุดเหมือนที่เขาเคยกล่าวไว้ว่า People work better when they know what the goal is and why. It is important that people look forward to coming to work in the morning and enjoy working. มนุษย์เราเนี่ยทำงานได้ดีก็ต่อเมื่อพวกเขารู้ว่าเป้าหมายคืออะไร แล้วก็ทำมันไปเพื่ออะไร มันสำคัญมากที่ผู้คนจะตื่นขึ้นมา แล้วก็มาทำงานอย่างมีความสุข
Oh my god.